สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับ Future Simple Tense กันนะคะ โครงสร้างประโยค Future Simple Tense ประโยคบอกเล่า Subject บวกด้วย will บวกด้วย verb infinitive ประโยคปฏิเสธ Subject บวกด้วย will not บวกด้วย verb infinitive ประโยคคำถาม will บวกด้วย subject บวกด้วย verb infinitive ต่อไปนะคะ เรามาดูการใช้ Future Simple Tense กันนะคะ Future Simple Tense 1. ใช้กับเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต มักมี adverb of time มีคำกำกับเวลา เช่น tomorrow พรุ่งนี้ next week สัปดาห์หน้า next month เดือนหน้า next year ปีหน้า in a short time ในเวลาอันใกล้ this evening เย็นนี้ ตัวอย่างประโยค เช่น He will be back tomorrow. เขาจะกลับมาวันพรุ่งนี้ I will go to the shopping mall this Monday. ฉันจะไปห้างวันจันทร์นี้ Apple will launch a new product soon. แบรนด์ Apple จะออกสินค้าใหม่เร็วๆนี้ 2. ใช้ในการให้คำมั่นสัญญา หรือเสนออะไรให้ใคร ตัวอย่างเช่น I will pick you up at 3 o'clock tomorrow. ฉันจะมารับคุณพรุ่งนี้ตอน 3 โมง I will give you a lift to the party if you want to. ผมจะไปส่งคุณที่งานเลี้ยงถ้าคุณต้องการ กริยาที่สามารถใช้ will ได้ใน Future Simple Tense 1. Shall will ใช้ได้ในกรณีที่ต้องการสื่อความหมายดังนี้ ตัวอย่างเช่น I shall never forget you. ฉันจะไม่ลืมคุณเลย I shall look forward to meeting you next week. ฉันจะตั้งตารอพบคุณอาทิตย์หน้า 1.2 ใช้ในประโยคคำถามเพื่อถามอย่างสุภาพ ใช้กับประธานที่เป็น I และ we ตัวอย่างประโยคเช่น We'll see you at the weekend, call me. เราอาจจะเจอกันช่วงสุดสัปดาห์โอเคไหม Where shall I drop you off? ให้ฉันไปส่งคุณที่ไหนดี What shall we do with this? เราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี
Be going to บวก verb ช่องที่หนึ่ง แทน will shall ได้ในกรณีที่ต้องการสื่อความหมายดังนี้ ใช้กับเหตุการณ์ที่ตั้งใจให้เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เช่น I'm going to visit my brother on Saturday. ฉันจะไปหาพี่ชายของฉันวันเสาร์ I'm going to see a play tonight. ฉันจะไปดูละครเวทีคืนนี้ ใช้คาดคะเนเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น มักจะใช้กับวลี subject บวก thing s es เช่น It's late. I don't think he's going to do his homework. ตอนนี้มันดึกแล้ว ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำการบ้าน I think it's going to rain. ฉันคิดว่าฝนกำลังจะตก The sky is very black. It's going to snow again soon. ท้องฟ้ามืดมาเลย หิมะน่าจะตกอีกเร็วๆนี้แน่ ใช้กับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เช่น My sister is going to have a baby. น้องสาวของฉันกำลังจะมีลูก It's 8.30. You're going to miss your train. ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว คุณกำลังจะตกรถไฟ ในรูป was were going to บวก verb ช่องที่หนึ่ง ใช้เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ตั้งใจจะทำแต่ไม่ได้ทำ เช่น I was going to meet you yesterday, but I forgot. ฉันตั้งใจจะต้องไปพบคุณเมื่อวานนี้แต่ฉันลืม I was going to buy the shirt, but I forgot to bring my wallet. ฉันตั้งใจจะซื้อเสื้อตัวนี้ แต่ฉันลืมกระเป๋าตังค์มา
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ